สบายดี
ค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อย
เป้
เรืองแสนค่ะ
โอ้ย ปลาร้า พี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง กำลังย่างออกไปไฮ่ไปนาพี่น้อง แต่ว่าน้ำเสียพี่น้อง ลัดหน้าเลย
พี่น้อง สิพาน้องก้อยข่วมแม่น้ำค่ะ เดินข้ามน้ำนะคะ เดินข้ามคลองน้ำใหญ่ๆ เซโจนบ่คะ
แม่นครับ เจ้าสิข้ามได้อยู่บ่พี่ก้อย
พี่น้องเอ้ย
<laughs> พี่มาข้ามทางเหนือพี่
วันนี้ผจญภัยไร้พรมแดนนะคะ ว่าสิรอดบ่ ว่าสิย่างข่วมน้ำได้บ่ เป็นตาย้านแฮงพี่น้อง ดูแล้วมันเหมือนกับน้ำลึกนะคะ แต่ว่ามันไม่ลึกหรอก แต่ว่าเวลาข้ามน้ำอะ มันตื่นเต้นนะคะพี่น้อง
อันเดียวก็เจ้าย่าง
สิบอกความรู้สึก โอ้ย พี่น้อง
เด้มาทางพี่มันแห้ง
มันคือมือ นี่เราเบิ่งเอากันเลย
เบิ่ง ย่างดี
ๆ พอสิรอด
บ่ทันฮอด
โอ้ย ตายละบาดนี้
ปลดเกิบนะ ปลด ปลด ปลด
ฝากพี่น้องเอฟซีเป็นกำลังอกกำลังใจอันนี้ด้วยพี่น้อง ใส่เกิบบ่ได้เรื่องดอก
โอ้ย สาวไทย สาวอุบลสิบ่ได้เด้อ
โอ้ย
ออกหน้ามื้อแรกก็ล้มให้เบิ่ง
ความตื่นเต้นก็จะมาถึงแล้วนะคะ เดินข้ามแม่น้ำตรงนี้เลยนะคะพี่น้อง แนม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 มองนะพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากค่ะพี่น้อง ผมอยากต้อง ข่อยมาคือ ข่อยเบิ่งสารคดีแล้ว ข่อยย้านแข่ พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย สิได้ด่านอยู่บ่หนามื้อนี้ สิมาโฮสาวไทยนี่แหละ
นึกว่าสารคดีหลาย มันเหมือนกับข้ามคลองแถวแม่น้ำอเมซอนหรือว่า
อันนั้น
โอ้ย เลี้ยงแอวไปไหนบ่คะ
บ่เอาข้าวอันเนี้ยตามมาไหลเด้อ
ตรงไหนมันตื้น ตรงไหนมันตื้นเนี่ย
ย่าง ย่าง ย่างโลด น้ำมันบ่แห้ง
น้ำมันบ่แห้งแล้วว่าพี่น้อง ดูว่าตัวคักแล้ว น้ำไหลปานนี้สิบ่แห้ง
ย่าง ย่าง
มาหาโจกตาล
ไปทางไปถึงแล้ว
น้ำกำลังมาอยู่วะนี่
กำลังมาเลย มันยืนถึง
ไป ไป
ไอ้เนี่ยโต๊ะเนี่ย
เฮ็ดอีหยังกะย้าน
พี่น้อง ย่างขวมน้ำ ข่อยบ่เคยขวมจังซี่ ข่อยละย้าน
เอาบ่ได้บ่ส่งเลยเพิ่น
บ่ คุณแม่เพิ่นก็ยังมานำก้นนะคะ พี่น้อง น้ำไหลเบิ่งซั่นนี่ เย็นจ้อยจ้อยพี่น้อง
พี่ย่างมาทางข่อยพี่ไหม
โอ้ยพี่น้อง มันเลิกไปหนา เลิกไปหนา มื้อนั้นมันเลิกก็มื้อนั้นอีก
พี่น้อง
เปียกไปครึ่งนึงแล้วค่ะ
บ่เป้บ่ได้ย่านน้ำ โพคันพี่ก้อยอย่างเดียวตัว
เปียกไปครึ่งนึงแล้วพี่น้อง
มาสร้างเป็น
แล้วรถเพิ่นสิข้ามได้จังได๋หั่นนั่น รถเพิ่นสิข้ามได้จังได๋นั่น
เออ จังนั้นเขาก็จูงข้ามง่ายๆ
รถนั่นน่ะสิจูง
ล้างทำไมเกิบนะ
ล้างแล้ว
แล้วมันสิมื่นได้นะ เบิ่งพี่น้อง น้ำเซโจน เบิ่งนี่
ตอนนี้มันโอเคอยู่
น้ำกำลังมาได้นี่
แต่ว่าเมื่อกี้นี่มันเลิกแฮงเลยค่ะ คุณแม่เบิ่ง คุณแม่เบิ่งในน้ำ
โอ้โห
คุณแม่น่ะ เห็นไหม พูดแล้วจะหาว่าจกตา มันเลิกอีหลี
โยนหาโคกบ่ โยนหาโคก เนี่ยเอาไปให้
เอ้า แล้วหลานสองคนนี่สิข้ามมาได้จังได๋ สิบ่เพียงหัว
อ๋อ เขาย่างได้ เขาเคยย่างแล้วมันสิ้นเนาะพี่น้องเนาะ
สิ้นแล้ว
เบิ่งเหยียบแก้วเด้อ เทนี่แก้วลาย
เอ้า คือว่าเป็นตาย่านแท้บัดนี้
เออย่างฟ้าวห้าม เจ้าย่างยุดๆย่อนๆ นั่นแหละแก้วสิปากตีน
เอาคือว่าแนวนั้น
เด็กน้อยเขาลงมาลิ้นเสแล้วเขาขี้ดื้อ มันเถอะเขาก็ทับแก้วในเสนี่
เป็นตาย่านแฮงพี่น้อง เพราะว่าน้ำเนาะ มันอันนี้แฮงเห็น
เออ ดำมื้อนี้ละ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้ ตื่นเต้นมากเลย
พี่ก้อยเพิ่นกิ้งก็ลุงก็ลุง <laughs> เพ่จับ
ตื่นเต้น
สิได้ดำอยู่บ่หนามื้อนี้พี่น้อง สิมานั่งโฮซาอุบลเนี่ย พอทันได้ดำนาพระราชก่อนแหละ
ข้อยก็ยากเนาะ
เป็นตาอีโตนพี่น้อง เพิ่นบ่เคยพ้อเด้ เพิ่นก็ตื่นเต้นอยู่แล้ว
ความ
พระราช ตื่นเต้น ใช่ โอ้ย มาเด้อคันเอ้ย มาเยือนอยู่ศาลเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อย่าตกอย่าตื่นได้ มักบ่แบบนี้นะ
มักอยู่ค่ะ ม่วนอยู่
ม่วนอยู่ ยังม่วนอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า
ยังม่วนอยู่ ยังบ่ทันฮอดถึงขั้นตอนนั้นเมื่อย
เพิ่นนะ น้องๆ ชวนกันก็ข้ามน้ำมาพี่น้องเอ้ย
หลานน้อยๆ เนาะ
โอ้ย เขาเคยข้ามเขาสิ้นแล้ว แล้วก็นี่เขาก็ยังห้ามเด็กน้อยอยู่นั่นนะ
เขาลอยอะไรบ่
ข่อยแห้งเครื่องพังเขาก็ยังลอย เมียนบ่าวโหลดบ่าว เมื่อในบ้านเห็นแต่ข่อยแล้วมักลอย ก็บ่ได้สู้ขี้เหือนำเขา
จริงๆ แล้วลอยน้ำนี่ ลอยน้ำมุดน้ำนี่ข่อยได้อยู่ เพราะว่าข่อยมีประสบการณ์จากน้ำสาอยู่แถวบ้าน
โอ้ย อย่ามาเฮ็ดกับน้ำเซโจนเขาเด้อ จะตายแท้
โอ้ย สิเซหยัง แม่น้ำมูลข่อยก็ลอยข้าม
น้ำอันนี้มันมีแนวบ่ดี มีเงอะ มีพญานาคเอาทุกปี คันว่าผู้ใดดวงบ่ดีก็ได้ ข้อยสิบอกให้
เขาบอกว่า ให้มันมีสิ่งที่บ่ดี คันเฮาใส่ทองใส่หยังลงน้ำ แล้วก็เฮาก็อุทิศทำคิดความงามความดีจังซี้นะ
เออ ข้อยก็
มีบุญกุศล
เข้าใจอยู่เรื่องนั้นก็ได้ ค่ะ บางเทื่อเฮาก็
จากร้ายก็สิกลายเป็นดีได้พี่น้อง
เบิ่งกอหน่อไม้คุณตาแล้วปลูกไว้แถวนี้
เอาหน่อไม้มาปลูกแล้วบ่
อ้าว ลืมเอาออกมา
คือบ่เอาออกมานำ
พี่น้องเอ้ย ลืมหน่อไม้
ต้องเอามา
ยังบ่ทันได้ปลูกพี่น้อง ว่าเป้สามไว้
ไปเอามาฝังดินไว้ มื้ออื่นน่ะ เอามาฝังดินไว้ เพราะว่า
เด็กฮอดนาแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เป็นจังได๋ความรู้สึกสิได้ออกมาดำนามื้อแรก
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นจนพลาดเจอ พลาดเจอพี่น้อง ว่าเป้น่ะอดบ่ไหวพี่น้อง จนโหจิจะอ้อยจนลงเจ็บหดแข้ว <laughs> มีแต่แนวตลกมานี่ เอ้า สาวอุบล ข้ามแม่น้ำเซโจน
เอาเกิบ
<laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ
เอา นึกว่าแต่มันเพิ่นมีทางไปนา อ๋อ ต้อง
เกือบดีดแต่เนี่ย
ทางไปนาเพิ่นบ่มีเด้พี่น้อง เพิ่นต้องข้ามแม่น้ำ ต่อให้มีรถอีแต๊กๆ ก็ต้องเอารถอีแต๊กๆ นี่บ่คะข้ามน้ำ
แม่นครับ
โอ้
เอา ก็ยู้เอา ยู้ข้ามน้ำ แล้วก็เอาถุงยางโกบท่อ บ่ให้น้ำมันเข้า
บ่ให้ บ่ โอ้ แต่มัน
น้ำเพียงอ่างเขาก็ยังเอาข้ามรถไถนะ จังได๋เอาข้าม คันบ่ข้ามก็บ่ได้ซีข้าวกิน
โอ้ บ่มีสะพานบ่คะ
บ่
อันมันมีนาคนหลายบ่คะ เพิ่นคือบ่เฮ็ดสะพาน
หลาย มีแต่ทางไปนาเลย ผ่านนาน้องนี่ก็ได้
แต่จริงๆ แล้วนะคะ พี่น้อง ทางที่ดีนะสิเฮ็ดสะพานหรือเฮ็ดขัวอีหยังสิเนาะ
ระวังพลาดนะพี่น้อง เบิ่งวันนี้ได้ ตีนนะจังแน่ย่างนะ บ่แม่นว่าสิพลาดแล้วไปเลย
เอา มันจังบ่อยู่
ข้อยบ่เห็นว่าข้อยจังได้เฉย จะน้อยพี่น้องว่า โอ้ย มามื้อแรกก็พลาดให้เบิ่ง
ที่โคลนมันเยอะ แล้วก็มันก็ลื่นนะพี่น้องเนาะ มันมื่นไผสิไปจังอยู่เนาะ มันก็ไปเลยแหละเนาะ ล้มโคบคูบขี้งัว แล้วแต่มันแล้ว
ล้มขี้งัว
ย่านล้มคูบ พี่น้อง สาวน้อยบ้านนา สปาบ้านทุ่ง
มื้อนี้บ่าวเป้บ่ได้อิหยังหลายพี่น้องเอ้ย มีแต่เอาพี่ก้อยมาพากพี่พากน้องเบิ่งเด้อ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังมกกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อ ในมื้อแรกคือการดำนา เดินดีๆ ไปตามป่าหญ้ามันจะไม่ล้ม มันจะไม่มื่น
พี่น้องก็อยากเห็นว่าน้องก้อยสิดำนาเป็นแนวใดแน่ น้องก้อยสิหาหน่อไม้แน่ หาเห็ดแน่ สิเป็นจังใด มื้อนี้เฮาได้อยู่ท่งไฮ่ท่งนา ได้อยู่ในบรรยากาศของในป่าในดอนนะคะ รับรองว่าได้ครบรสแน่นอนค่ะพี่น้อง
ขึ้นไปเทิงนี่ก็พ้อนาแล้วพี่ก้อย
เทิงไหนคะ แม่น ตรงนั้นเหรอคะ
ขึ้นโน่นนี่ก็พ้อแล้วแหละ เดินเดินระวังล้มนะครับ เออ ย่างตามป่าหญ้าหั่นแหละ เกิบนี่มันมื่น มันบ่จักจับเนาะ ขึ้นโน่นแล้วจ้าพี่น้อง ก็พ้อนาเลยนี่ ขึ้นมานี่ก็พ้อเถียงนาเด้อ เบิ่งพ่อออกหัวเลย พ่อออกงัว ไป ไป ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ลงดำนา ฮอดเถียงแล้วพี่น้องเอ้ย นาบ่าวเป้ใกล้เซพี่น้อง ใกล้แคมเซ ขึ้นเซมาก็พ้อหนาวแล้ว พ้อปล่อยงัวแล้ว
บ่เห็นนี่นะ
กล้าก็บ่ทันได้มัด น้องหลกมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิไปมัดกล้าค่ะพี่น้อง
แม่ละสั่งให้เป้เด้อมัดเชิญว่ะ เอ้ย ตายตายพี่น้อง ปกติทุกๆ ปีนะดำนานะ บ่าวเป้ใส่กระถอกกระต่าแบะไปให้เขาดำ จนรอดตายพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนตกลงรินเลย หลายเว้นบ่เว้นว่า ผู้พ่อขาดจักเท่าไรให้แหละป้า ป้าป้า ลุยเป็นลุยมื้อนี้เด้อ ฮอดเถียงนาแล้วจ้ะพี่น้อง เอาเพิ่นย่างปีนหลังไปดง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 
ทุกเจ้าคือบ่ไปดำนา
<laughs>
กันนั่งอย่างนี้เนาะมื้อนี้ นี่ พี่น้องเพิ่นฮู้จักความ ฮู้จักความเด้อ คันฝนตกมาเพิ่นหนาว เพิ่นพากันย่างเรียงกันสลายสลายอยู่นั่นว่า โอ้โห การเลี้ยงแพะเลี้ยงแบ้นี่เพิ่นกะดีเนาะ เพิ่นฮู้จักความแหม เพิ่นหนาว เพิ่นย่างนำก้นกันต่อยต่อยต่อย
เบิ่งฝนตกมันก็อยู่ในตารางเบิดมื้อละ ฝนตก ถ้าว่าน้อยหนึ่งเขาก็แล่นออกไปกินหญ้าแหละ
บ่าวเป้ ครับ เจ้าต้องเก็บเงินเดือนยูทูบเจ้า เฮ็ดคอกให้เพิ่นเพิ่นสิได้แยกกันอยู่กับ
นั่นแหละ สิ่งที่ข้อยมักก็อันนี้แหละ
คน แล้วก็งัว แล้วก็แบ้ เฮ็ดเป็นคอกยาวๆ เนาะพี่น้องเนาะฝั่งหนึ่งเป็นคอกแบ้
แม่น
ฝั่งหนึ่งเป็นคอกงัว แม่น ก็กราบขอบพระคุณให้พี่น้องติดตามเพิ่นหลายๆ แล้วก็ฝากเบิ่ง
โฆษณา
โฆษณาให้เพิ่น
แม่น
เพิ่นสิได้มีทุนมาเฮ็ดคอกแบ้
แม่นครับ
คอกงัว
ความฝันของน้องก็อยากได้คอกแบ้ คอกงัวแล้วก็เฮ็ด
เพราะว่าก็เคยคุยกับเพิ่นอยู่ตลอดว่า
มักเฮ็ดแบบนี้
คันเป็นไปได้น้องก้อยไปอยู่นำก็สิเฮ็ดเป็นฟาร์มเนาะ
แม่น
เฮ็ดเป็นฟาร์ม
เป็นว่า
มาทั้งพี่แน่ก็มาเบิ่งฟาร์มแบ้ ฟาร์มอันนี้ก็สิจกสาแล้วก็ปลูกหญ้าให้เพิ่น แล้วก็เพิ่นมักทางด้านนี้เนาะพี่น้อง บัดนี้ส่วนอยู่ทางเมืองไทยพ่อแม่จังซี่นะ ก็อยากเฮ็ดเป็นธุรกิจ เพราะว่าหลานเขยก็มีธุรกิจของเจ้าของแล้ว
อันตรายโง่สนพี่น้อง
ผู้บางคนก็ว่า น้องก้อยทำไมไม่ทำธุรกิจเนี่ยนะ เฮ็ดมาเบิดทุกอย่างแล้วพี่น้อง เฮ็ดมาเบิดแล้ว แต่ว่าน้องก้อยนี่ก็อยากเฮ็ด เปิดขายเฟอร์นิเจอร์ไม้ เพราะว่าหลานเขยเขามีโรงงานผลิตค่ะ เขาก็มาเฮ็ดเป็นที่จำหน่าย เพราะว่ามีที่ดินว่างอยู่ของน้องก้อย ที่ดินว่างก็มีอยู่ แต่มีแปลนแล้วค่ะ เพิ่นก็เขียนทาง เพิ่นก็ออกแบบมาให้แล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้อนุมัติอยู่ว่าสิเฮ็ดแบบใด เพราะว่าก็วางเข้าโครงการ เพราะว่าเพิ่นมีสองบ้าน ก็ให้เพิ่นเที่ยวไปเบิ่งทางพุ้นแหน่ค่ะ เที่ยวมาเบิ่งธุรกิจทางนี้แหน่จังซี่นะคะ ที่มานี่บ่แม่นว่ามาซื่อๆ เด้พี่น้อง เขาก็อยากมาเบิ่งว่า การเป็นอยู่เป็นแนวใด เฮ็ดแบบใด ชีวิตสิไปรอด เฮ็ดแบบใดสิมีเงินหมุนเวียน บ่แม่นว่ามาอยู่จกตากันซื่อๆ บ่พอ 3 เดือนเนาะ ผิดกัน ยืมกันบ่ได้ คันมาอยู่อีหลีแล้วมาใช้ชีวิตอีหลีนี่ เฮาสิอยู่เฮ็ดจั่งใด เฮาสิมีชีวิตอยู่รอด บ้านเมืองเพิ่นพาอยู่แบบใด คือว่าไปเฮ็ดไปเบิ่งแล้วธุรกิจอย่างอื่นแล้วก็คือยากอยู่ค่ะพี่น้อง หนึ่ง เราไม่มีการศึกษาทางด้านนี้ สอง เฮาบ่ได้ฮู้เลิก เฮาบ่ได้ฮู้การตลาดเพิ่นเป็นแนวใดพี่น้อง แต่ว่าที่แน่ๆ นี่คือ เลี้ยงแบ้กับเลี้ยงงัว ถ้าเฮ็ดเป็นฟาร์มที่ดี มีสระ มีหญ้าให้เพิ่น อันเนี้ยรอดแน่นอน เพราะว่าเป็นการที่ลงทุนต่ำ แต่รายได้อาจจะสูงอยู่ค่ะ
แม่น พี่น้อง เพราะว่าแบ้แต่ทุกๆ ปีบางตัวมันก็ปีหนึ่งได้สามเทื่อ บางเทื่อก็ได้สอง น้อยสุดสองละ
ค่ะ
สูงสุดน่ะสาม
มันหลายแฮง เฮาก็ทยอยขายให้พ่อค้า
แม่น
ออกไป ทยอยออกไป คอยผลิตลูกขึ้นมาใหม่
ตัวหนึ่งแม่หนึ่งมันได้ บางแม่ก็โชคดีมันได้ฝาแฝดพี่น้อง ได้สองก็มี
ค่ะ บ่ว่าสิเป็นแบ้
ได้สามก็มี
บ่ว่าสิเป็นงัว
แม่น
บ่ว่าสิเป็นทางอาหารการกิน บ่ว่าสิเป็นน้ำเป็นใน เป็นฟืนเป็นไฟนี่ก็บ่ยาก ไฟนี่ก็โซลาร์เซลล์ เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเขามาใหม่แล้ว บ่ละมาซื่อๆ เด้ มาเบิ่งการเป็นอยู่ การเพิ่นเฮ็ดพัฒนาแบบใด มาศึกษา บ่แม่นผู้บางคนก็ว่า ทำไมตัดสินใจคนนี้เหรอ แบบนี้ ทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์หมดทุกคนค่ะพี่น้อง ก่อนพี่น้องสิมาซื้อมือถือ หรือว่าก่อนพี่น้องสิเฮ็ดธุรกิจอีหยัง ทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ บ่ว่าสิเป็นพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นน้องก้อย ผ่านความทุกข์ความยากมาเบิดค่ะ มันขึ้นอยู่กับเฮาว่าสิเอาความจนมาวัดใจ สิเอาความจนมาเป็นแรงบันดาลใจ ก้าวต่อไปแบบใด เฮ็ดแบบใด เฮาจั่งสิก้าวต่อไปในสิ่งที่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่พอสิฝากพี่ฝากน้อง
พอแล้ว พอแล้ว <laughs> เบิดแล้วว่าความตื่นเต้นพลาดลิ้นลม
มันตื่นเต้นเด้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นดินเนี่ย ดินทางบ้านเพิ่นมันเป็นดินโพนนะพี่น้อง แม่น ดินโพน หรือว่าดินแบบว่าดินเหนียว ดินแบบเขาปั้นหม้อปั้นไหจังซี่นะพี่น้อง มันมื่นเป็นยางเลยพี่น้อง
ไปวิลิตวิลิต
ไปทางนี้ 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 ไปทางนี้อยู่ซั่น บัดนี้เพิ่นว่า เจ้าคือบ่จิกตีน จิกจังได๋มันจิกบ่อยู่
โอ้ย ข้อย เจ้าบ่ทันถนัดเหยียบดินเด้ อยู่เมืองนอกเหยียบแต่ดินซีมัง
ผ่านมาเบิดคือกัน
เออ ก็ผ่าน แต่ว่าไปอยู่ต่างประเทศหลายปี เฮาก็ต้องเข้าใจเนาะพี่น้อง เพื่อสิมาสัมผัสอีกความ เวลาขี้ตมอีหยังมันก็ต้องมื่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า แม่นอยู่ค่ะ ฝนรินฝนตกห้ามเด้ บ่าวเป้ก็เข้าใจเพิ่นอยู่
เอาว่าเป้ซ้ำนี่ ฝากไว้ซ้ำนี่ ให้พ่อ แม่น เพิ่นไปพ้ออยู่กลางทุ่งนา
แม่น ไปพ้อ
พี่น้อง อยู่ไฮ่นา ฝากไว้ซ้ำนี่ ฝากทุกกำลังอกกำลังใจที่ให้น้องก้อยพร้อมกับบ่าวเป้ค่ะ ทั้งสองคนเฮาสินำผลงาน หรือว่าผลิตในสิ่งที่มีสาระ ผลิตในสิ่งที่พี่น้องถ่ายทอดชีวิตท้องไร่ท้องนานะคะ พี่น้อง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน โดย แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ติชมแล้วค่ะเนาะ ที่เขามาเบิ่ง ที่เขามาชมทั้งสองคน คอยเป็นกำลังอกกำลังใจให้ ความสุขก็ขอให้กลับคืนไปหาพี่น้องร้อยเท่าพันเท่าก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกมุมโลกก็แล้วกันนะคะ
โดย
เอาบ่าวเป้ พ้อกันไป ไปหาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา พอขาดไปแล้ว
มันสายแล้ว ไป เท่านั้น ค่ะ พ้อกันคลิปหน้า
พ้อกันคลิปหน้า พี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สวัสดีค่ะ
พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง สำบายดี บ๊ายบาย